สุรเสน พยัคฆ์ร้ายนัมเบอร์วัน ตอนที่ 39 บทประพันธ์ของท่านอาจารย์อภิชาติ กมุทชาติ วางปืนลงซะเถิด ไม่งั้นอีนางตัวดีนี่จะต้องลงไปนอนใต้ทะเลก่อนใคร <laughs> เสียงของกัปตันเรือร่างท้วมตะโกนฝ่าเสียงคลื่นและเสียงเครื่องเรือสั่งการมาในทันที เทิดลำพูลา มองเข้าไปในห้องเคบินเรือนั้นเขามองเห็นเขอชิงคนรักผู้แสนสวยของเขาถูกมัดพันธนาการจนอกแอนอย่างทรมาน เทิดก็วางปืน1911คู่ใจของเขาลงกับพื้นของดาดฟ้าเรือ เท่านั้นเอง ทหารของฝ่ายเหนือก็วิ่งกรูเข้ามาจับเอาตัวเทิดมัดมือไพร่หลัง และควบคุมคนของฝ่ายเทิดอันมีโกโจแดอุ่นแดอื่นเอาไว้ทางด้านนอก ตอนนี้ทุกคนดูงุนงงไปหมด นึกสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นี่มันเกิดหาอะไรขึ้นวะเทิดโกโจหันมาถามเมื่อตัวเขาเองถูกควบคุมตัว เทิดหันไปยิ้มให้เพื่อน ไม่มีอะไรหรอกโกโจ กันก็แค่ถูกเชิญเข้าไปกินน้ำชาแค่นั้น เทิดพูดจบ เขาก็ถูกชายผมเกรียนใช้ปากกระบอกปืนกลดันหลังเข้าไปในห้องควบคุมของเรือ เข่อชิง มองหน้าเทิดด้วยความเป็นห่วงใหญ่ แฝงไปด้วยความหวาดกลัว เทิดรำพูราถูกมัดมือไพล่หลังอย่างแน่นหนา เขาถูกผลักให้กระเด็นอยู่ต่อหน้าของเข่อชิง ไอ้นารอ แกบอกมาสิว่าแกคือใคร <laughs> อย่าบอกนะว่าแกมันสมองกระทบกระเทือนจนจำอะไรไม่ได้ เทิดหันไปมองหน้าเข่อชิง นี่แสดงว่าเข่อชิงเธอบอกเรื่องราวเกี่ยวตัวเขาไปทั้งหมดแล้ว เข่อชิงส่ายหน้าไปมาอย่างอยากจะเอ่ยคำขอโทษ ดวงตาแสนสวยของเธอเอ่อล้นไปด้วยน้ำตา แกบอกจะมาไอ้นารอแกคือสุรเสนนัมเบอร์วัน นักฆ่าคนนั้นคนที่เขาร่ำลือกันนักหนาว่าเป็นหมายเลขหนึ่งใช่หรือไม่ นายพลซอนแจในคราบของกัปตันเรือถามขึ้น ข้าไม่มีอะไรต้องพูด เมื่อจับไปแล้วก็จะฆ่าจะแกล้งก็เชิญ เทิดตอบเรียบๆนายทหารหัวเกณฑ์นายหนึ่งแกะนาฬิกาข้อมือของเทิดออกจากข้อมือของเขา ยื่นให้นายพลซอนแจ นายพลหยิบขึ้นมาดูชั่วครู่ก็พูดขึ้นว่านี่แกตั้งพิกัดเอาไว้แล้วนี่วะมา เราไปยังตำแหน่งที่มันตั้งพิกัดเอาไว้ดูสิว่าจะพบซากเครื่องบินหรือไม่ พูดจบ นายพลซอนแจก็เบนหัวเรือไปตามทิศทางที่เทิดลำพูลาตั้งเข็มนาฬิกาเอาไว้ เอาสุรเสนนำมาวันอีนางทรยศนี่ไปไว้ที่กราบเรือ นายพลซอนแจ สั่งหาประจำเรือของเขา เทิดและเข่อชิงถูกควบคุมตัวไปยังราวเหล็กข้างกราบเรือ ทุกคนในเรือ เทิดเข่อชิงแดอุ่น แดอื่นและโกโจถูกนำมายืนรวมกันเป็นกลุ่ม เรือประมงลำใหญ่สีดำลำนั้นถูกบังคับหมุนให้เลี้ยวหัวเปลี่ยนทิศทางในทันที ฝนเริ่มตกปรอยๆแต่คลื่นเริ่มจะยกสูงขึ้น ลมทะเล พัดพาเอาคลื่นลูกใหญ่กระแทกกราบเรือดังโครมโครมทุกคนเซถลา แดอื่น กระเด็นเข้ามาชนทางด้านหลังของเทิด เทิดรู้สึกว่ามีอะไรสักอย่างจากมือของน้าแดอื่นมายัดใส่ในอุ้งมือของเขา จับดูก็รู้ทันทีว่ามันคือเศษใบเลื่อยหักๆซี่หนึ่ง ขอบคุณนะน้าแดอื่น เทิด พูดขอบคุณเบาๆพลางหันไปทางโกโจ ฮ่าโกโจ ฉันรู้แล้วว่าที่ฉันต่อยกับแกวันก่อนนั้นเป็นเพราะอะไรเพราะอะไรวะโกโจหันมาทันเทิบอย่างงงๆเขาคงลืมตัวไปแล้ว เพราะน้าของฉันมันแสบ น้าของฉันแอบตัดอวนของแกจริงๆด้วย เธอพูดกลัวหัวเราะเฮ้ยเงียบเงียบห้ามเป็นคนพูดคุยกัน เสียงตวาดจากผู้คุมดังขึ้น เทิดมองไปยังเส้นขอบฟ้าเขาเห็นเรือเร็วเล็กลำหนึ่งแล่นติดตามมาห่างเทิดก็ยิ้มอยู่ในใจ ทุกครั้งที่คลื่นกระแทกถาโถมเรืออย่างบ้าคลั่ง เทิดอาศัยจังหวะนั้นเอาใบเลื่อยค่อยๆถูเชือกที่มัดข้อมือของเขาจนเชือกนั้นเกือบจะขาดออกจากกัน จนกระทั่งเรือประมงลำใหญ่ลำนั้น มาถึงจุดกองหินโสโครกที่เครื่องบินตก เรือลำใหญ่ก็จอดทอดสมอลูกเรือทั้ง4คนของนายพลซอนแจอยู่ในชุดนักประดาน้ำมนุษย์กบพร้อมด้วยอาวุธปืนฉมวกครบมือ พวกมันทยอยกันลงน้ำไปทีละคนจนครบ4คน ทันใดนั้น อย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ร่างของเทิดลำพูราก็พุ่งเหลาลงกราบเรือเอาหัวโหม่งน้ำทะเลเสียงดังตูมเฮ้ยเฮ้ยยิงมัน อย่าไอ้สุรเสนมันหนีไปได้ เสียงปืนกลมือดังจากดาดฟ้า ยิงลงไปผืนท้องทะเลอันดำมืดนั้นเป็นชุดๆแต่ร่างของเทิดก็เหมือนกับปลาพอลงน้ำทะเลไปเขาก็หายเงียบไปเลย ในทันทีที่ตัวสัมผัสกับผิวน้ำ เทิดรัมพูรากระตุกแขนที่ถูกพันธการด้วยเชือกนั้นเบาๆเชือกก็หลุดปล่อยครับอิสระได้ทันทีเทิดพุ่งเข้าหาเจ้ามนุษย์กบคนอยู่ใกล้สุด เงื้อเศษใบเลื่อยขึ้นสุดแขนแล้วก็แทกเข้าไปที่ซอกคอของมัน เลือดเข้มๆพุ่งทะลักออกจากซอกคอเป็นสายเทิดแย่งเอาปืนฉมวกมาได้เขาว่ายเข้ากำบังหลังโขดหินโสโครกใต้น้ำมนุษย์กบอีกคนว่ายตามมา มันยังคงนึกไม่ออกว่าเกิดอะไรขึ้น เทิดรัมพูราพลิกตัวกลับยิงมันด้วยปืนฉมวกคมฉมวกพุ่งเข้าปักหน้าอกมันอย่างแรง มนุษย์กบโชคร้ายสะดุ้งเฮือกลูกฉมวกปักเข้ากลางหัวใจ เทิดว่ายน้ำหนีเข้าไปในตัวเครื่องบินที่นอนตะแคงปีกหักอยู่ข้างกองทราย ศพนักบินหัวแดงชาวรัสเซียสองนายยังคงนั่งยิ้มอยู่ที่เก้าอี้นักบิน เทิดโบกขาตีน้ำ พุ่งเข้าไปที่ข้อเท้าของนักบินคนหนึ่ง ดึงกระชากเอามีดพกที่ซ่อนอยู่ที่ขาของนักบินมาถือไว้ในมือ เสียงบุ๋งบุ๋งของฟองอากาศดังมาใกล้ตัว เจ้ามนุษย์กบสองคน ดำน้ำตามเข้ามาในเครื่องบิน เทิดได้ยินเสียงพรึบเขาพลิกตัวหลบลูกดอกจากปืนฉมวกดอกหนึ่งพุ่งเฉียดผ่านศีรษะเขาไปได้อย่างหวุดหวิด เทิดว่ายน้ำหลบเข้าหลังเก้าอี้นักบิน มนุษย์กบสองคนว่ายตามมาแต่เทิดโบกขาตีน้ำ ให้เขาออกไปยังประตูอีกด้านหนึ่งเทิดคว้าปืนฉมวกอีกอันจากศพของมนุษย์กบที่ลอยกลางแขนกลางขาตายอยู่ใกล้ๆซากเครื่องบิน มนุษย์กบโชคร้ายคนที่สามโผล่หน้าออกมาทางประตูเครื่องบินด้านที่เขาเพิ่งออกมา เทิดเอาปืนฉมวกยิงสวนไปทันที ลูกดอกฉมวกอันเป็นเงี้ยงคมกริบนั้นพุ่งทะลุผ่านแว่นตากระจกดำน้ำเสียบเข้ากลางใบหน้า เทิดเอาขาโบกน้ำจะขึ้นสู่เบื้องบนผิวน้ำเพราะการออกแรงใต้น้ำทำออกซิเจนในร่างกายของเขากำลังจะหมด แต่เราเทิดต้องตกใจ ใจหายวาบ เมื่อสายตาของเขาไปปะทะกับจมูกทู่ๆของสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งไอ้ห่าฉลาม กลิ่นคาวเลือดคงเรียกพวกมันมา ฉลามเสือกองโขดหินหลายตัวกำลังพุ่งตรงมาทางเขาอย่างสนใจ เทิดดำดิ่งกลับไปยังเครื่องบินนั้นอีกครั้ง เอามีดปาดสายออกซิเจนจากร่างไร้วิญญาณของมนุษย์กบฝ่ายเกาหลีเหนือมาอมไว้ในปาก เจ้าฉลามเสือตัวร้ายตัวหนึ่งยังคงว่ายตามเทิดมา มันไม่สนใจศพมันคงอยากล่าร่างที่มีชีวิตชีวามากกว่า เทิดตีขาโบกสะบัดกลับเข้าไปในเครื่องบินอีกครั้ง มนุษย์กบที่มัวสารวนอยู่กับทองคำที่เหลืองอารามภายในห้องโดยสาร มันมีท่าทางตกใจเมื่อเห็นเทิด มันหันมาพร้อมกับปืนยิงลูกฉมวก ลูกฉมวกวิ่งเข้าหาเทิดด้วยความเร็วสูงเทิดพลิกตัวหลบก่อนที่มันจะได้ทันลั่นไกเสียอีกลูกดอกฉมวกนั้นผ่านตัวเทิดไปแต่เทิดสะบัดเท้าพุ่งหามันพร้อมกับมีดในมือ ทั้งคู่กอดปล้ำกันอยู่ใต้น้ำจนฝุ่นกระจายแขนขาเตะไปโดนทองคำแท่งที่ตั้งเรียงรายอยู่ในห้องของโดยสารของเครื่องบิน ร่วงพลูลงมา เทิดอาศัยจังหวะได้เปรียบเอามีดตัดสายออกซิเจนของมันในทันที พอสายออกซิเจนขาด มนุษย์กบคนนั้นก็ผละออกจากเทิด มันว่ายหนีออกจากประตูของเครื่องบินเพื่อหนีขึ้นไปเหนือน้ำเทิดว่ายตามมันไปห่างๆพร้อมกับโบกมือทำนอง bye bye ส่งให้มันดู มันหันมามองนิดนึงแล้วตีครีบขาฝีมนุษย์กบโบกพาร่างออกทางด้านหน้าของประตูเครื่องบิน ทันทีที่พ้นออกจากขอบประตู เจ้าฉลามจมูกทู่ที่ว่ายวนเวียนรออยู่แล้วก็คาบไปเต็มปาก เทิดลำพูรา มองดูมันที่ถูกฉลามคาบเอาร่างนั้นพาหายไปเหมือนแม่แมวคาบลูกตัวน้อยๆฉลามตัวอื่นๆว่ายตามไปเป็นพรวน เทิดรำพูรา ระบายลมหายใจเฮือกสุดท้ายของเขาออกจากปากอย่างโล่งอก เสียงฟองอากาศดังบุ๋งบุ๋งลอยขึ้นสู่ผิวน้ำเบื้องบน ที่ด้านบนเรือประมงที่จอดลอยลำอยู่นั้นจู่ๆมีชายสองคนที่มาจากไหนไม่รู้ปีนขึ้นทางกราบข้างขวาของเรือ ชายคนแรกเป็นอเมริกันผิวดำร่างใหญ่ อีกคนเป็นชายชาวเอเชียรูปร่างหนาบึกบึนตัดผมสั้นเกรียนยิ้มเห็นฟันขาว ทั้งสองคนใส่เสื้อฮาวายสีสันแสบตาเหมือนกับเป็นนักท่องเที่ยว ชายอเมริกันหัวโล้นนั้นแขวนไม้กางเขนเหล็กอันใหญ่มองเห็นชัดถนัดตา เฮ้ยเฮ้ยนี่แค่สองคนเป็นใครมาจากไหนวะคนคุมดาดฟ้าเรือพอเห็นคนมีปืนดาดฟ้าขึ้นมาก็หันปากกระบอกปืนใส่ส่งเสียงถามไปในทันที ใจเย็นนะลูกนี่หลวงพ่อเอง หลวงพ่อเอาข่าวดีๆมาบอกหลวงพ่อมาโปรดสัตว์ชายหัวโล้นยิ้มกว้าง ชายหัวเกรียนคนคุมดาดฟ้าทำสีหน้างุนงง แต่แล้วมันก็กระดกปากกระบอกปืนขึ้นเสียงเปรี้ยงจากชายเอเชียผิวเข้มยิ้มฟันขาวดังขึ้นมาก่อนพร้อมกับประกายไฟ คนคุมดาดฟ้าเรือสะอึกเฮือก ลูกปืนเข้ากลางหน้าอกธนาธนี มันก้มดูบาดแผลอย่างไม่อยากเชื่อในสายตาแล้วล้มฟุบลงไป ชายสองคนที่มาใหม่ไม่รอดูผลงาน เขาทั้งคู่วิ่งไปยังห้องเคบินเรือแต่ต้องกระโดดพุ่งหนีออกไปทางด้านข้าง เสียงปืนกลมือดังมาจากห้องเคบินเป็นชุดๆโกโจแดอึนแดอุ่นต่างแตกตื่นหนีตายวิ่งหาที่กำบังกันจ้าละวัน เหลือเพียงแต่เคอชิงคนเดียวที่ยืนนิ่งตกตะลึงอยู่ เธอทำอะไรไม่ถูก ร่างกำยำร่างหนึ่งปีนขึ้นมาจากกราบข้างเรือ เขาโอบเอวเคอชิงเอาไว้แล้วเอาปืนจี้ศีรษะของเธอจากทางด้านหลัง เฮ้ยทุกคนหยุดไม่งั้นอีนี่ตายมันส่งเสียงตวาดเปลี่ยนมือข้างที่โอบเอวมาล็อกคอแน่นเคอชิงสะบัดศีรษะไปมาด้วยความหวาดกลัว กับกาดำเงยหน้าขึ้นมาจากท่านอนฟุบ ขอนไปมองที่ห้องเคบินเรือ นายพลซอนแจยังอยู่ข้างในนั้นพร้อมปืนกลมือ ลูกน้องของมันที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวก็ล็อกคอเคอชิงไว้เป็นตัวประกัน ไอ้หาท่านไปเนี่ยวะ จังหวะหน้าเสือหน้าควานแบบนี้มันชอบหายตัวประจำ กาดำนึกบทในใจ ใจเย็นสิลูกมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจาการฆ่ากันเป็นบาป พระเจ้าจะไม่ยอมให้อภัยคนทำบาปหรอกนะ จากคอราล่าลุกขึ้นยืนเป็นคนแรกเขาหงายฝ่ามือ ชูสองมือขึ้นสูงแสดงให้เห็นว่าไม่มีอาวุธอยู่ในมือ และแล้วทุกคนก็มองเห็นอะไรสักอย่างเคลื่อนไหวอยู่ ในขณะที่คลื่นทะเลสาบซัดกระแทกกับเรือที่กาบเรือในด้านเดียวกันนั้น ในทางด้านเบื้องหลังของการต่อรองตัวประกัน เทิดลำพูราเขาปีนกาบข้างเรือขึ้นมาตอนไหนไม่มีใครทราบแต่ตอนนี้เทิดพอมีดบวี่ในมือซ้าย กำลังย่องมาทางด้านหลังอย่างเงียบๆทุกคนเห็นเทิดย่องมาก็อ้าปากหวอตาค้างยืนนิ่งไม่กระตุกกระติก ตาก็นึกภาวนาในใจว่าขอให้เทิดเข้ามาช่วยเขอชิงได้ทันเวลา ว่าไงลูก หลวงพ่อมาบอกข่าวดีนะจ๊ะอยากขึ้นสวรรค์ไหมล่ะ จากคนละพยายามชวนมันคุยดึงความสนใจและฆ่าเวลาไปเรื่อยๆ สวรรค์อะไรไอ้บาทหลวงหัวโล้น ข้าไม่ไปเว้ย ข้าจะไปนรกมันตะโกนสวนขึ้นมา ถ้าลูกคิดอย่างนั้น หลวงพ่อขอยินดีอนุญาตลูกจะได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ จบคำพูดของจ่ากอเรล่าเทิดเดินย่องมาถึงพอดี มือขวาของเขาจับปืนของมันบิดขึ้นหมดด้วยความรวดเร็ว บอวี่จากมือซ้ายจ้วงแทงเข้าคอแล้วบิดคมมีดออกทางด้านข้าง เชิดกระชากคมมีดทีเดียวทั้งหลอดลมทั้งลูกกระเดือกของมันขาดกระจุยเลือดพุ่งฉูดกระเซ็นออกลำคอด้านหน้าเหมือนปาดคอไก่ ไม่มีเสียงร้องเลยสักแอะ ทหารเกาหลีเหนือในคราบกราศีเรือคนนั้นล้มฟุบหน้าคว่ำกับดาดฟ้าเรือ เคอชิงเทิดกระซิบข้างหู คุณไม่เป็นไรใช่ไหม เทิดกอดเคอชิงเอาไว้แนบอกร่างของเคอชิงสั่นระลิกเหมือนลูกไก่ตกน้ำ เนื้อตัวของเธอเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดที่สาดกระเซ็นใส่ ไม่เป็นอะไรค่ะฉันปลอดภัยขอบคุณที่คุณมาช่วยทำเวลานะคะ รักคุณหาที่ปลอดภัยหลบก่อนผมจะเข้าไปจัดการกันนายพลซอนแจระวังตัวด้วยนะเทิดฉันเป็นห่วงคุณ เทิดยิ้มกว้างมองเห็นฟันเขี้ยวซี่เล็กและรักยิ้มที่มุมปาก เขามือเสยผมที่เปียกปอนผิวปากมือหันมายักคิ้วให้กำกาดำกระจากอได้ล่าไอ้ฮาเทิดมึงมาเกือบไม่ทำเวลาทุกที่ไอ้ฮากำกาดำบนอุบเทิดเอามือชี้เป็นทะเลเห็นคีบกระโดงดำๆหลายกระโดงโผล่พ้นผิวน้ำ กำลังแย่งกันฉีกเนื้อกินอะไรอยู่ตุบตับ ไอ้กำถ้ามึงกล้ามึงลงไปแทนกูสิวะ กูอยู่บนดาดฟ้าเรือนี่ก็ได้ กำสายหน้ายิ้มแย่ๆ คนทั้งสามคุยกันพลางสืบเท้าหาวิธีเข้าไปในห้องเคบินพลาง ให้กูอยู่ข้างบนนี่ละดีแล้วเว้ยไอ้เทิดถ้ามึงไม่เอาหูฉลามมาฝากจากโกเรล่าบ้างวะ จากแกจะได้เอาไปทำซุปน้ำแดง เออฉันไม่กินเว้ย จากโกเรล่าทำหน้าเหลือหลา เทิดอมยิ้มแล้วค่อยๆคืบตัวเข้าไปในความมืดของเรือ แสงไฟจากหลอดไฟที่แขวนอยู่ส่ายไปส่ายมาตามแรงกระแทกของคลื่นลมทะเล เรือโยนตัวแบบนี้แสดงว่าไม่มีคนบังคับแล้ว เทิดลัมพูลาเดินดุ่มๆเข้าไปทางประตูห้องเคบินอย่างหน้าตาเฉย จากกอเรล่าและก่ำกาดำตะโกนออกมาอย่างตกใจเฮ้ยเฮ้ยไอ้เทิดไอ้เทิด ในนั้นยังมีนายพลซอนแจอีกคนมันมีปืนกลนะเว้ยเทิดหันมาทำมือวัตยาหัตเขาไม่ได้ใส่ใจคำเตือนอันนี้ ยังคงเดินเข้าไปทางประตูห้องเคบินเรือจากหลอดไฟที่สลัวสลัวของห้องเคเบิลเรือและหลอดไฟที่โยนตัวแกว่งไปแกว่งมาตามแรงกระแทกของคลื่นนั้น ทำให้เทิดมองเห็น นายพลซอนแจนั่งทำงานอยู่บนโต๊ะทำงาน สายตาและนิ้วมือของเขากำลังวุ่นอยู่กับแผนที่ตรงหน้าโดยไม่ได้เหลือบมองมาทางเทิดได้สักนิด ขออนุญาตครับท่านนายพลเทิดตะเบะทำความเคารพ นั่งก่อนสิสุรเสนนัมเบอร์วัน เขาขยับแว่นตาเดือบขึ้นมามองเทิดอรภูรา ลากเก้าอี้มานั่งข้างๆมันช่างน่าเสียดายเหลือเกินทองต้องมากมาย นำมาเป็นทุนในทำสงครามได้อีกนี่ต้องมาพ่ายแพ้กับพวกคุณ ท่านนายพลแจ้งพิกัดให้ทหารมาเอาทองคำหรือยังครับ นายพลซอนแจส่ายหน้า ไม่หรอกเพราะฉันรู้แล้วว่ายังไงก็ไม่ทันพวกคุณ ป่านนี้กองเรือเกาหลีใต้คงกำลังมาถึงที่นี่แล้ว ใช่หรอครับ ผมได้แจ้งพิกัดตำแหน่งของเครื่องบินตกให้ทางหน่วยเหนือของผมทราบแล้ว คนนี่แน่จริงๆสุรเสนนัมเบอร์วัน คนคือยอดนักฆ่าตัวจริง นายพลซอนแจพูดจบก็ถอดนาฬิกาข้อมือคืนให้กับเทิด เอาผมต้องขอคืนนาฬิกาให้คุณผมยืมมาใส่สักพักนึกเบื่อแล้วละเทิดรับนาฬิกานักบินนั้นมาสวมใส่ข้อมือขวา ท่านนายพลซอนแจในชุดกางเกงแบบชาวประมงเสื้อกล้ามสีขาวใส่แว่นตามองเข้าไปในดวงตาของเทิดนิ่งลึก สุรเสนนัมเบอร์วัน วันนี้คุณฆ่าคนของผมไม่กี่คน5 หรือ 6 คนนี่แหละครับผมไม่ทันได้นับ6 คนถ้ารวมมันจะด้วยกันเป็น7 คนแล้วสินะ ใช่ครับขอโทษด้วยนะครับเทิดลุกขึ้นยืน1911ของเขาจ่อที่ขมับของนายพลซอนแจอย่างรวดเร็ว เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดนายพลซอนแจหัวขมำคว่ำหน้าลงบนโต๊ะแผนที่ เลือดจากขมับไหลนองบนแผนที่ปูมเรือฉบับนั้น ร่างของท่านนายพลนิ่งสนิท เทิดเก็บปืนของเขาและเดินออกมาจากห้องเคบิน เพราะว่าทุกคนต่างยืนรออยู่ด้านนอกห้องเคบินด้วยใจที่สั่นระทึก เรียบร้อยแล้ว จ่ากอริลล่าคุณสวดส่งวิญญาณของเขาได้ จ่ากอริลล่าเอามือจับไม้กางเขนของเขาแล้วทำปากขมุบขมิบ จากดินสู่ดินจากเถ้าสู่เถ้า จากธุลีสู่ธุลีอาเมน แสงไฟจากเรือหลวงเกาหลีใต้หลายลำสาดส่องมาทางนี้ มีทั้งเรือเครนกู้ซากเครื่องบินและเรือเหล็กตรวจการ เอาละเทิด เราสองคนขอตัวไปก่อน จ่ากอริลล่าเอามือตบไหล่เทิดเทิดตะเบะทำท่าเคารพด้วยวันทยาหัตถ์ ครับจ่ากำกาดำหันมายิ้มฟันขาวและโบกมือให้เพื่อนก่อนจะลงจากเรือประมงไป ไอ้หาเทิด กุยมึงพัก5 วัน แล้วรีบกลับมาทำงานนะเว้ย ได้เลยเพื่อนแล้วเจอกัน เจอกัน เมื่อคนทั้งคู่ได้จากไปแล้วเทิดก็สั่งให้โกโจแดอุ่นแดอื่นเอาศพโยนทะเลให้หมด โกโจ แกขับเรือเป็นไหมวะ เทิดถาม ถามทำไมล่ะหรือว่าแกขับไม่เป็น โกโจถามกลับไม่เป็น เทิดตอบ ตายหาละ แล้วใครจะขับเรือกลับละวะโกโจโวยวาย ฉันขับเองเคอชิงตอบ จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายไปพักผ่อนด้วยความเมื่อยล้าโอ้เคอชิงคุณเก่งจังเลยขับเรือใหญ่เป็นด้วย เทิดทำหน้าล้อเลียนเธอเคอชิงยิ้ม ขับเป็นสิ พ่อฉันก็เคยขับเรือเรื่องแค่นี้เอง งั้นก็ลองขับกลับบ้านเราเลยได้เลยเทิด เรือประมงสีดำลำใหญ่ลำนั้นขับ ฝ่าเกลียวคลื่นของท้องทะเลเกาหลี บ่ายหน้ากลับไปท่าเรือคังวอนเคอชิงถือพังงาเรืออย่างมั่นคง สายตามองฝ่าความมืดไปทางเบื้องหน้าแน่วนิ่ง เทิด เรือลำนี้เราจะทำไงกับมันผมยกให้คุณ เคอชิงยิ้มหวานมือสองข้างของเธอยังคงบังคับพังงาเรือเหมือนกับเธอกำลังขับรถ10 ล้อคันใหญ่ เทิดคุณหลอกฉัน ว่าคุณขับเรือไม่เป็น ลูกทะเลอย่างคุณขับเรือไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ เทิดยิ้มเก้ออายอายก็ผมแกล้งหยอกคุณเล่นเท่านั้น เทิดสวมกอดเธอแล้วก็ซิบข้างหูเบาๆเคอชิง ทองของคุณที่ผมให้ยังอยู่ไหม ยังอยู่สิอยู่ที่บ้าน อะไรก็ตามที่คุณให้ฉันเก็บรักษามันเอาไว้เป็นอย่างดีว้า ยังเก็บเอาไว้อีกเหรอ ผมว่าให้คุณเพิ่มอีกสักแท่งสองแท่ง เทิดเอามือตบเสื้อคลุมสีดำของเขา เคอชิงผละมือจากพังงาเรือคำค้นตัวของเทิดหมับ ภายใต้เสื้อคลุมนั้นมีทองคำแท่งเต็มไปหมดนี่เอามานะ เคอชิงขึ้นเสียงไม่ไม่ ให้คุณหมดแล้วผมจะเอาตังค์ไหนมาจ่ายก็คุณไม่ต้องจ่ายฉันจ่ายรายวันให้คุณเอง เทิดหน้าซีดครับ งั้นกลับไปหลอมไปนั่งเล็กก่อน ทั้งใหญ่มีตารัสเซียแบบนี้เอาไปใช้เดี๋ยวงานเข้าผมอีก เทิดหอมแก้มเธอดังฟอด เทิดคุณมันได้ขี้โกง แสงลิบระยับของแสงไฟจากท่าเรือคังวอนกระทบผิวคลื่นน้ำทะเลเป็นประกายสวยงาม น้ำทะเลที่กำลังเป็นคลื่นสูงกลางทะเลกลับราบเรียบเมื่อมาถึงชายฝั่ง โกโจ นั่งสูบบุหรี่เงียบๆอยู่ที่หัวเรือส่วนแดอุ่นแดอื่นกำลังตรวจตาข่ายรากที่ติดได้ปลาค่างดำมามากมาย คืนนี้งานหนักแน่ต้องมาคัดแยกปลา ทุกคนยิ้มและหัวเราะกันด้วยความสุข